เดี๋ยวคลิปนี้นะครับเราก็จะมาทำอาชีพ Khalitzburg นะฮะ เล่นด้วยกันอยู่ 2 สายนะครับ เป็นสาย damage ลงดันนะ มันก็จะมีสายไฟกับสาย Holy นะครับ ครั้งที่แล้วเป็นสายไฟ ครั้งนี้เรามาดูสาย Holy บ้างครับ
ถ้าอยากเติมเกมต้อง Pay to Win รวดเร็วปลอดภัย เปิดบริการตลอด 24 ชั่วโมง ถูกใจสายเปย์แน่นอนฮะ
และของที่ซันสวมใส่ณขณะนี้นะครับ อันนี้เป็นสาย Holy นะก็ประมาณนี้ ถ้าใครมีการ์ดใหม่ส่วนหมวกก็ดีนะครับ จะได้เปลี่ยนเป็น Holy ไปเลย แต่คราวนี้ถ้าเกิดเราไม่มีการ์ด เราอาจจะใช้เป็นอาชีพพระนะครับ อย่างคุณกดเนี่ยก็เสก ธาตุแสงให้ซันได้นะครับ ในส่วนของการโจมตีหรือว่าจะเป็นวาก็ได้นะในการเสก นะฮะ แต่คราวนี้เราไม่มีวาเราให้คุณกดเป็นคนเสกละกัน นะครับ เราลองมา test กับดันเรือดันแรกก่อน บอกก่อนว่าจริงๆ Khalitzburg เนี่ยมันเป็นอาชีพที่มี damage แรงนะครับ แต่ว่าเฉพาะดันนี้นะ ที่มันอาจจะแรงไม่เท่าโรนิน เพราะว่าโรนินเนี่ยมันมีทั้งธาตุแสงแล้วก็ธาตุไฟใช่ไหมครับ มันจะโจมตีเป็น2ธาตุ ซึ่งก็แน่นอนล่ะครับว่ามันจะต้องได้เปรียบแน่นอนกว่า Khalitzburg เลือกเอาครับว่าจะให้ Priest เสกเป็นธาตุ Holy หรือเปล่า ถ้าเสกเป็นธาตุ Holy ก็อย่างที่ซันบอกไปครับ ใส่เป็นของธรรมดาก็ได้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวพอเขาเปลี่ยนเป็น Holy แล้วเนี่ย ประดับไฟจะไม่มีผลนะครับ ใส่ของกลางๆมา เราให้คุณกดเปลี่ยนธาตุเอา หรือว่าคิลลี่เนี่ยจริงๆเพื่อนๆสามารถกดติ๊กถูกที่ skill เปลี่ยนธาตุได้นะครับ มันก็จะทำการเปลี่ยนธาตุให้เราเหมือนกันสำหรับคนที่ไม่มีการ์ด เราก็กดใส่ Khalitzburg ก็ได้ครับ มันจะได้เปลี่ยนเป็นธาตุแสงเหมือนกัน ดัน week นี้ครับ มันก็จะมีโฮลองมานะฮะ ให้เราระเบิดดอกไม้ไปก็ได้นะครับ ตอนที่มีโฮลองโผล่มา ส่วน buff เกราะก็ไม่น่าจะมีอะไรยากมากครับ Khalitzburg กับลุงตีบวกเจาะเข้านะ นี่ฮะ เราเป็น damage รองนะฮะ damage รอง ส่วนอาชีพ sup ที่เอามาก็จะมี พารานะครับ เอามาตัดกันสะท้อนหมายาย แล้วก็ท่อนะครับ เอามาดูดนะฮะ รวมมอน แล้วก็จะมี นินจาเอามาเพิ่ม damage ธาตุไฟให้โรนินนะครับ แต่ว่า ถ้าเป็นซันเอาลุงตีบวกมาดีกว่านะครับ เพราะว่า นินจามันเพิ่มธาตุไฟให้ โรนินอย่างเดียวนะครับ อ่ะ ตีวัวกันนะ เนี่ยเพิ่มให้โรนินอย่างเดียว แต่อย่างน้อยมันก็มีลด damage reduct อะแหละนะฮะ มันก็พอได้ดีกว่าไม่มีเลยนะครับ คราวนี้ครับ ถามว่าทำไมต้องใช้2 relic ใช่ไหมครับเพื่อเกิดเหตุฉุกเฉินนะครับ มีคนตายแล้ว1คน <laughs> พลาดนะครับ เปลี่ยนเป็น relic ลดไล่แล้วก็ชุบมันเด้งเลยนะครับ เพราะว่าไล่เนี่ยมันมีหลอดนะครับ เนี่ย ชุบเด้งเลยนะครับ ไม่ต้องรอไล่ตอนชุบนะ เอาใบไม้นั่นแหละไล่นะครับ แต่พอใช้เสร็จแล้วเราก็กลับมาเป็น relic damage ธาตุเหมือนเดิมได้นะครับ เนี่ยนะฮะ ก็ดันนี้ เป็น damage รองนะครับ แต่ว่าดันอื่นๆบอกเลยว่า Khalitzburg เนี่ยเป็นตัว top แน่นอนนะครับ เดี๋ยวซันจะลองเอา อุปกรณ์ธาตุแสงนะครับ หรือว่า อุปกรณ์ที่เอาไว้สำหรับเปลี่ยนธาตุไปลองลงดันอื่นๆดูบ้างนะครับ ไป มาดันนี้ครับ อันนี้ใช้ เป็นของธรรมดานะฮะ damage อันดับ1อยู่นะครับ เนี่ยถ้าเกิดเป็นของธรรมดาโดยที่เราไม่เลือกเอาประดับน้ำหรือประดับไฟอ่ะเราสามารถกดดินน้ำลมไฟได้หมดเลยนะครับ แล้วแต่เพื่อนๆจะเลือกใช้ว่าดันไหน อย่างดันนี้เหมาะมากเลย อย่างเราเจอธาตุลมเราก็กดธาตุดินอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นครับ เนี่ยไอเดียการเล่นก็ประมาณนี้นะครับ ในการใช้ของเซตธรรมดา แต่ว่าส่วนประดับน่ะ ซันเอาไว้ตีคนนะครับ เพื่อนๆอาจจะเป็นประดับ damage ก็ได้นะครับ ที่เป็นสร้อยคอสีม่วงๆนะฮะ ที่เอาไว้เพิ่ม damage ไม่ได้เพิ่มค่า pen นะครับค่า pen ซันเอาไว้เผื่อแบบ war ด้วยนะครับ จะได้ไม่ต้องสวิตช์บ่อย เจอไฟกดน้ำ เจอน้ำกดลม เจอลมกดดิน เจอดินกดไฟนะครับ ประมาณนี้นะครับ ในการเล่น Khalitzburg สายธรรมดานะครับ ก็ไม่มีอะไรยากนะครับสำหรับดันนี้ เราก็ยังเป็น damage อันดับ1เก่งกว่าวาแน่นอนนะครับ มาดูในดันต่อไปดูครับว่า Khalitzburg จะเล่นยังไงบ้างนะครับ
อย่างดันแป้งใหม่นะครับ เราเปลี่ยนเป็น สายธรรมดาก่อนนะครับ เพราะว่าเราต้องกดเป็นธาตุดินน้ำลมไฟใช่ไหม ชั้นแรกซันจะกดน้ำนะครับ ก็เลยใส่ของธรรมดามา ประดับก็อย่าใส่ประดับ ไฟนะครับ ถ้าให้ดีก็ใส่ประดับน้ำไปเลย แต่เกิดกลางๆก็แบบซันก็ได้ครับ ใส่พวกเพนหรือว่าเป็น damage int ก็ได้นะครับ เนี่ยจบไวดีนะครับ เห็นไหมดันเนี้ยเรายืนหนึ่งนะครับ <laughs> บอกแล้วมันแรงนะครับ ขนาด ประดับซัน ไม่ค่อยแรงนะครับ แล้วก็ดาบเนี่ยบวก12เท่านั้นเอง ธาตุ Ghost บ้างครับ ลองตีตัว Ghost ดู พอมันจะยิงเราใช่ป่ะพอมันไล่เสร็จอะให้เพื่อนพุ่งเข้าไปเลยครับมันก็จะทำการหลบหลีกนะฮะ เราก็ยังยืนหนึ่ง เหมือนเดิมนะครับ มาครับชั้นสุดท้ายแล้วนะฮะ ชั้นนี้นะครับ แนะนำว่า กดธาตุลมไปเลยก็ได้นะครับ เพราะว่าบอส ที่มันออกมาจาก ไอตัวนี้เนี่ย ก่อนที่จะไปตีไข่อะครับมันเป็นพวกธาตุน้ำซะส่วนใหญ่อย่างพวกปลาหมึกอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ มันชอบออกมาเป็นธาตุน้ำ กดลมได้นะ เนี่ยพยายามปั่นให้โดนไข่นะครับแล้วก็ยืนกลางๆไว้ครับคอยตีหัวใจ หัวใจมาแล้วนะครับตีได้เลย ถึงบอสตัวท้ายครับ พอเลือดใกล้หมดเพื่อนๆใช้ skill ขวาสุดอะครับปาดอกไม้ไปแล้วก็เก็บได้เลยนะ เราก็ damage ยืนหนึ่งเหมือนเดิม โอเคนะครับต่อไปครับเรามาเล่นสายไฟบ้างสายไฟเหมาะกับอะไรนะฮะสายไฟก็เหมาะกับดันที่ ส่วนใหญ่นะครับเพราะว่ามอนส่วนใหญ่บอสส่วนใหญ่จะแพ้ธาตุไฟนะฮะแล้วก็ธาตุไฟเนี่ยมันรีด damage ได้แรงที่สุดนะครับ อย่างดันแป้งเก่านะครับซันใช้เป็น ธาตุไฟนะครับ ใช้ธาตุไฟไปเลยนะครับ มาถึงตัว Ghost ครับ ตัว Ghost กดไฟไปทีนึงนะครับ พอเล่นเป็นธาตุไฟเนี่ยอย่าลืมกดไฟนะครับไม่งั้นมันจะตีเป็นธาตุธรรมดานะ ถามว่าตัวนี้แบกแป้งชั้น3ได้ไหม แบกได้นะครับแบกได้ ตีแรงพอๆกับ ไนท์หรือเทควันโดเลยนะครับสำหรับการตีนูก้านะฮะ เดี๋ยวผ่านชั้น2ก่อนนะครับ ธาตุ Ghost ก็ไม่มีอะไรยากครับ โอเค damage ก็ยังยืนหนึ่งเหมือนเดิม นำเจนอส คราวนี้ครับเราจะตีตัวเวทก่อนนะครับ คาโมล่า โคคารานี่ ซูแล้วก็นูก้าตัวสุดท้ายนะครับ ตีนักเวทก่อนนะครับ นักเวทเนี่ยมันจะต้องดูนิดนึงนะครับเวลามันเสกเกราะเนี่ยมันตีไม่ได้ใช่ไหมก็รอแป๊บหนึ่งครับ พอมันเปิดเกราะก็ค่อย กด ulti ฟันรัวๆ7ทีนะครับ เนี่ยแต่ว่ามันชอบโดนหักดาบเนี่ยเป็นข้อเสียเปรียบนะครับ เวลาสู้ไอ้นูก้านะครับ ให้ใช้แค่ skill อันที่5นะครับ เวลาสู้นูก้าให้ใช้ skill แค่อันที่5นะครับ skill อื่นอาจจะตีไม่เข้านะฮะ ให้ใช้ skill อันที่5อย่างเดียวก็คือ skill พายุหมุนๆนะฮะ โพลาคานี่ก็ ตุยเรียบร้อยนะครับ ต่อมาซูครับซู แต่นี้มันเขียนว่าโจอี้นะ บางที่จะเขียนว่าซูนะครับ โจอี้โจอี้ สุดท้ายนูก้านะครับ นูก้าใช้แค่ skill พายุหมุนๆนะครับ เนี่ยจะโดนหักดาบบ่อยนะ รอแป๊บหนึ่งครับ ให้ตัวอื่นเข้าไปโดนหักดาบแทนเราก่อน Damage ก็ยังยืนหนึ่งเหมือนเดิมนะครับ ชนะเจนอส โอเคก็ประมาณนี้ครับ สรุปว่าแบกได้นะครับ เป็นการเล่นแทนเทควันโดหรือไนท์ได้นะครับ ในการตีนูก้านะฮะ ส่วนดันนี้ซันก็กดไฟเหมือนเดิมครับ เพราะอย่างที่บอกไปบอสส่วนใหญ่แพ้ไฟนะฮะ แล้วมันก็รีด damage ได้เยอะดี แล้วเพื่อนๆก็น่าจะมีประดับไฟครบอยู่แล้ว แต่เกิดใครอยากจะมีประดับน้ำอีกอันนึงก็ไม่ติดนะครับ แต่ว่ามันเปลืองไง มันเปลืองแบบ การดันของนะครับ ดันไฟกับ อีกอันเป็น damage ink ก็ได้ ถ้าเน้นลงดันนะครับ แต่เกิดอยาก war ด้วยก็ทำแบบซันก็คือประดับเพนไปเลยนะครับ จบๆนะฮะ ถึง damage อาจจะไม่สุดแต่มันไปได้หมดนะครับ บอกเลยว่าวาตอนนี้ตกกระป๋องไปแล้วนะครับ Khalitzburg มันมานะฮะเนี่ย